ให้ชุ่มๆมะเฟืองเลยค่ะ อื้อหือ เปรี้ยวปากมากๆ ดื่มเช้าหรือกลางคืนช่วยให้หลับสบายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับ เมนูผลไม้พื้นบ้าน มะเฟือง เดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วนะคะ มะเฟืองเป็นผลไม้ที่วิตามินซีสูงมากๆเลย วันนี้เจ๊ปานชวนเอามาทำมะเฟืองดองน้ำผึ้ง สูตรมีประโยชน์ทำง่าย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะเอามะเฟืองล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตามร่องตามแง่งที่มีฝุ่นผง ล้างเสร็จแบบนี้แล้ว จะเอาที่ปอกผลไม้นะคะ มาปอกบริเวณสัน ขอบแข็งๆตรงนี้นะคะ ทุกมุมเลย เราจะเอาตรงนี้ออกก่อน แล้วนำมาตัดหัว บริเวณตรงนี้นะคะ ตัดท้าย แล้วเราก็จะฝานเป็นชิ้นๆ ขนาดไม่ต้องหนาหรือว่าบางเกินไปนะคะ มะเฟืองเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วยดับกระหาย ช่วยแก้ร้อนใน ช่วยลดความร้อนในในร่างกายนะคะ บรรเทาอาการนิ่วในทางเดินปัสสาวะ ขับเสมหะช่วยให้เลือดแข็งตัวง่าย ช่วยระงับความฟุ้งซ่านได้ด้วยนะคะ ช่วยให้นอนหลับสบาย บรรเทาอาการเลือดออกตามไรฟัน และก็ช่วยขจัดรังแค บำรุงเส้นผมด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สรรพคุณเยอะแยะเลย มีประโยชน์มาก เดี๋ยวนี้มะเฟืองหาทานยากแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ หั่นเท่าที่ต้องการทานเลยนะคะ อยากจะดองเท่าไหร่ก็หั่นเท่านั้นเลยค่ะ ตรงไหนที่เป็นเม็ดนะคะ เราก็เอามีดเนี่ย เขี่ยออกนิดนึงนะคะ มีด เอ่อ เม็ดของมะเฟืองไม่ค่อยมากค่ะเพื่อนๆ มีไม่มากนัก เราก็เอาเม็ดออกก่อน เสร็จแล้วก็นำมาบรรจุใส่ขวดโหลนะคะ จะเป็นโหลทรงสูงทรงไหนก็ได้ค่ะ ที่สามารถที่จะดองตัว มะเฟืองเนี่ยให้เขาชุ่มเนื้อชุ่มน้ำผึ้งได้นะคะ แล้วก็ราดน้ำผึ้งนะคะ ให้ชุ่มๆมะเฟืองเลยค่ะ อื้อหือ เปรี้ยวปากมากๆ โรยเกลือลงไปให้ทั่วๆเล็กน้อยนะคะ ให้พอมีรสเค็ม เพื่อที่จะตัดกับรสน้ำผึ้ง แล้วก็เป็นการดองด้วยค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อย หาฝาปิดนะคะ แล้วเราก็ดองไว้ที่อุณหภูมิห้อง วางทิ้งไว้หนึ่งวันค่ะ ผ่านมาได้ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ มะเฟืองดองน้ำผึ้งของเราก็เอามาทานได้แล้ว ตรงน้ำเขาเนี่ยก็จะเริ่มได้น้ำมะเฟืองออกมาแล้วนะคะ มันก็หอมมากๆเลยค่ะ เราก็คนให้เนื้อกับน้ำเข้ากันนะคะ เวลาจะทานนะคะ เพื่อนๆก็จิ้มเนื้อมะเฟือง เหมือนทานผลไม้ดองทั่วๆไปเลยค่ะ อือหือ เปรี้ยวปากมากๆเลย น่ากินมาก หรือจะนำมาจิบเป็นชานะคะ เจ๊ปานก็จะตักทั้งเนื้อทั้งน้ำ ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เอาที่หวานพอสมควรตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปเลย คนให้เข้ารสกันนะคะ จิบเป็นชาร้อนๆได้เลยค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆ เจ๊ปานขอจิบหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยจริง หอมกลิ่นมะเฟืองมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูผลไม้ไทยทำง่าย แก้ร้อนใน วิตามินซีสูง แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการ เอ่อ ขับถ่าย ระบบขับถ่ายปัสสาวะได้ดีมากๆเลยค่ะ ดื่มเช้าหรือกลางคืนช่วยให้หลับสบายนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปจิบชามะเฟืองก่อนนะคะ มะเฟืองดองน้ำผึ้งสูตรทำง่าย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ